มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ รักไทย รักการอ่านค่ะ ปิดท้ายที่นิทานสำหรับเด็ก วันนี้ติมจะเล่านิทานอีสปเรื่องหมากับหนังสัตว์ไปรับฟังกันเลยค่ะ หมาหิวโซฝูงหนึ่ง เห็นหนังสัตว์จำนวนหนึ่งจมอยู่ณก้นแม่น้ำ ซึ่งคนฟอกหนังก็นำมาแช่ทิ้งเอาไว้ หนังสัตว์ดีๆ นับว่าเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับหมาหิวโซ ทว่าน้ำบริเวณนั้น มันลึกเสียจนพวกหมาไม่อาจเอื้อมลงไปถึงหนังสัตว์จากริมตลิ่งได้ พวกมันจึงปรึกษาหารือกันและตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุด คือดื่มน้ำในแม่น้ำให้หมด ว่าแล้วพวกมันก็รีบก้มลงไปเลียน้ำอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ว่าจะดื่มแล้วสักเพียงใด จนพวกมันทยอยท้องแตกตายไปทีละตัว ทีละตัว น้ำในแม่น้ำนั้นก็ยังคงสูงเท่าเดิมอยู่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พุทธภาษิต ความพินิจไม่มีแก่คนไร้ปัญญา